ถวายทานแล้วด้วยอานิสงส์แห่งทาน ก็ขอให้ลูกทั้งสามทั้งสี่นี้ ให้พบแต่สิ่งที่ดีที่งามให้ดวงตาเห็นธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งครอบครัวพบความสุขด้วยในการปฏิบัติธรรมคำสอนพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปนะลูกหลานเอ้ย <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีริคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะปิฎกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรัญญาสัพเพเตอุปัฏฐาโอวังสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอาวมังคลาปินัตตาตุอายุวัฏฐาโก ธารวัฏฐาโกสิริวัฏฐาโกยสวัฏฐาโก ภาลวัฏฐาโกวันตวัฏฐาโก สุขวัฏฐาโกโคตุสัพพะทามทุกขโลคาพยามเบเอราโสกาสตุจุปัตตวาอเนกันตรัญญามปิวินัตตาตุจาตเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังสุดทิมภาคยังสุขังปรังสิริอายุจาวันโนจะโพคัง วุฒิจยสวัสสันตัมวัสสาจายุจัตชีวัตสิทธิภวัตตุนเตภวตุสัพพมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะอาสทาสุเทภวันตุเตมภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะอาสทาสุเทภวันตุเตมภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะสทาสุทเท ภวันตุเต สาธุ เป็นยังไงวันนี้มีอะไรให้หลวงตาชี้แนะบ้าง หรือมีอะไรมาชี้แนะหลวงตาบ้าง ก็ดีเช่นเดียวกันต่างคนต่างชี้แนะกันก็ได้ไม่เป็นไรลูกพ่ออนุญาตนะลูกนะ ตามสบายเลย อันไหนไม่ถูกไม่ควรชี้แนะหลวงพ่อหลวงตามาก็ได้ ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมนะลูก ต่างคนต่างศึกษาธรรมะด้วยกัน นั่นแหละต่างคนต่างรู้มาก็มาศึกษา ก็มาถามไถ่มาสนทนาธรรมกันเป็นสิ่งที่ดีเข้าใจหรือยัง
เจ้าค่ะ
มีอะไรถามมาสิลูก
ไม่มี
พูดได้ไหม ไม่ได้
ทำไมพูดไม่ได้ล่ะ
<laughs> หนูคือพวกเราอะค่ะทำกรรมฐานมานานแล้ว สายหลวงพ่อจรัญนะจ๊ะค่ะแทนสายหลวงพ่อจรัญพองหนอยุบหนอเนี่ยค่ะสติปัฏฐานสี่
ได้เหมือนกัน
ค่ะทีนี้ก็สอนหลานมา3 ปี 3 ปีกว่าอะไรเงี้ยทีนี้ให้เขาทำทุกวันหนูก็ฝึกเขาทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งตอนที่เขาเปิดเทอมหนูก็เลยตัดสินใจให้เขา ตื่นขึ้นมาทำตอนตีสี่อะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บด้วยความที่ เราอะทำมาทุกวัน แล้วก็เลยตั้งจิตถึง พอหลวงพ่อจรัญท่านสิ้นไปก็เลยหนูก็เลยตั้งจิตถึง หลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำเพราะว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อจรัญ ทีนี้เนี่ย ก็เลยส่งจิตออกพอตอนตีสี่อ่ะพวกก็เลยให้หลานเขาทำกันเองอะไรเงี้ยหลานคนนี้ทำเอง ปรากฏว่า <laughs> ท่านคงไม่ไหวทนไม่ไหว <laughs> ท่านก็เลยมาสอนในนิมิตนะคะคือเรื่องราวก็ดำเนินไปแล้วก็พิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์อะไรเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บผลสุดท้ายก็มาลงตัวที่ว่าเป็นท่านแล้วก็เป็นคณะเทพโลกอุดร ก็มาสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดอบรมกรรมฐานที่ผ่านมา หนูก็เลยให้ท่านเป็นคนจัดการทั้งหมดว่าควรจะให้ผู้ปฏิบัติทำในแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ประกอบกับว่าที่จะมาเชียงใหม่เนี่ย ก็เห็นว่า เห็นใน TikTok อะโซเชียลอะค่ะหลวงพ่อก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินธุดงค์มา แล้ว หลวงพ่อดำแต่พวกหนูเรียกว่าตาทวีนะคะ ท่านก็มาคือท่านก็มาบอกเรื่อยๆว่าท่านเป็นหลวงพ่อดำ เป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นหลวงปู่ใหญ่ เป็นตาทวีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็พูดคุยกับท่านโดยผ่านทางหลานคนนี้แล้วก็คุยกันคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บก็เห็นหลวงพ่อเดินธุดงค์มาที่นี่แล้วประกอบกับมาทำกรรมฐานที่เชียงใหม่พอดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยถามท่านว่า หลวงพ่อท้วม เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บก็เลยท่านก็เลยบอกอ๋อ ขอโทษนะคะบอกว่า กูปั้นเองลูกศิษย์กูเอง <laughs> หนูก็เลย
<laughs> อืม
ตามมาหาค่ะเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของ ตาเขาตาทวี
ตาทวีหลวงปู่ดำ
ใช่ค่ะ
เอาให้ชัดเจนไปเลย
ค่ะแล้วก็ แล้วก็ท่านก็บอกว่า หลานเขาก็เลยเปิดรองเท้า แล้วก็หลวงพ่อดำก็เลยบอกว่ารองเท้าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าท่านขาคืออนุญาตให้ท่านใส่รองเท้าได้
อืม
เพราะว่าท่านสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เมื่อวานพวกหนูก็เลยไป ซื้อรองเท้ามาให้ท่าน
อืม
แล้วก็ไซส์อะค่ะหลวงปู่ดำเอ้ยหลวงพ่อดำก็จะเป็นคนบอกว่าไซส์นี้ ค่ะแล้วก็ผลไม้ด้วยท่านก็บอกว่าให้ไปเวลานี้นะเวลานี้นะ
อืม
ไปซื้อมาผลไม้จะได้สดแล้วก็ท่านจะได้ฉัน
อืม อืม
ค่ะ แล้วก็ <laughs> จริงๆเมื่อวานหลวงพ่อดำเขาไม่ให้พูด <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีหนูก็เลยบอกว่าเอาวันนี้ซื้อ
อืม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  อืม
ผลไม้มาให้ท่านละกันเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่เป็นลูกศิษย์ท่านหนูก็อยากจะมากราบลูกศิษย์ท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็คะยั้นคะยอให้ท่าน คือด้วยหนูว่าด้วยความที่จิตยังไม่ได้
อืม
ท่านจริงๆนะท่านบอกว่าหนูว่าดูเห็นได้แล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเวลา
อืม
ก็เลยคือด้วยบุญกรรมที่เราสร้างกันมาค่ะ
อืม
ท่านก็เลย มาสอนแล้วก็ร่วมกัน
อืม
เป็นชาติสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ทีนี้ ฮะ
ไม่มีอะไรค่ะพูดต่อเลย
นะคือด้วยความที่หลวงพ่อท้วมเป็นลูกศิษย์หนูก็เลย
เอาสิเอาเลย
ค่ะ
เลยมากราบ
ยังขัดยังคาใจเอาเลย
หนูก็เลยมากราบหนูก็เลยมากราบแล้วทีนี้ตอนที่ได้คุยกับหลวงพ่อดำตอนแรกๆอ่ะ
เออ เออ เอาเลย
พวกเราก็ยังไม่เชื่อ
เออ
ก็เลยพิสูจน์มาโดยตลอด
เออ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ เออ เออ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุยออกมาเลยพูดออกมาเลย เออ พูดเลย
ก็เชื่อค่ะเชื่อ
เชื่อไม่เชื่อก็พูดออกมาเลย
เชื่อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
เออ อืม
ตอนอบรมกรรมฐานตอนช่วงตุลาค่ะของปีนี้ค่ะ
เออ
ก็ทั้งคณะเทพโลกอุดรนะเขาก็มาลง ท่านก็มาดูลูกศิษย์ของท่านเนาะแล้วก็ มาแก้สภาวธรรมสำหรับ ลูกศิษย์ที่ยังไม่ผ่านหรือติดอะไรบางอย่างนะที่ไม่เชื่อว่า
เออ
นรกสวรรค์หรือหลวงพ่อดำมีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
แล้วท่านก็มาแก้ให้อะไรเงี้ย
เออ
เสร็จปุ๊บแล้วท่านก็จะมาของเราจะมีอยู่4คน
เออ
4คนแล้วก็เนี้ยจะเป็นคนพูดให้เพราะว่า เขาเห็นอยู่ตลอดเวลาเวลาตาทวีท่านมาเห็นนะคะหลวงปู่ดำอ่ะ
เออเออ
คือเห็นบ่อยมากอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเราไม่เห็นแล้วก็เราก็พยายามพิสูจน์ว่า อะไรนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงเราว่ามีจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกอ่ะพวกหนูก็มีความรู้สึกว่าใครอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวิธีการสอนของท่านน่ะ
เออ
มารู้ทีหลังว่าท่านสอน หนูสองคนน่ะ โดยเฉพาะหนูสองคนน่ะเหมือนเป็นเรื่องราวสอนแบบหลวงพ่อจรัญเลยตั้งแต่พื้นฐาน
เออ เออ
ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ เทวดา
เออ
ที่อยู่บนที่เกิดบนยอดหญ้าใต้ต้นไทรแล้วก็เลื่อนลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นจนถึงพรหม
เออ อืม
เป็นหัวหน้าพรหม
อืม
แล้วก็เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งคือตอนนั้นนะท่านไม่บอกท่านไม่ยอมบอก
อืม
แล้วก็ไม่คิดจะบอกด้วย
อืม
เสร็จปุ๊บ พอมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยคือท่านจะพูดเรื่องราวแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเหมือนจะบอกแต่แบบให้เราใช้ปัญญาค้นหากันเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือท่านจะสอนแบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าแต่ท่านจะมีเพื่อนอยู่องค์หนึ่งก็คือตาอาจ
อืม
เป็นสมเด็จพุทธาจารย์อาจอาสโพ
อืม
เป็นเพื่อนซีกัน
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตาอาจท่านก็จะแบบ ท่านก็จะเป็นแบบฟันโชะฟันโชะฟันโชะอะไรเงี้ยค่ะเรื่องนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเรื่องกรรมฐานต้องหลวงพ่อดำ
อืม อืม
ก็คือถ้ามีอะไรถ้าท่านอยากจะทำอะไรถ้าเริ่มต้นแล้วเนี่ยท่านจะไปถึงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพวกหนูก็ได้เรียนรู้พวกนี้มาอะไรเงี้ย
อืม ใช่
แล้วก็ เนี่ยค่ะ จริงๆมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมาย
เออก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
เอาเล่าเท่าที่เราได้มันก็
ค่ะ
ไม่มีเวลาจน <coughs> ถึงเกินไปไม่เสียเวลาจนเกินไปเอาพอสมควรสมเหตุสมผลลูกส่วนที่ลูกได้พบได้ประสบมาได้ <coughs> ประสบการณ์มาต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะลูก ส่วนที่ท่านมาสอนธรรมต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดี นั้นน้อยนักที่จะมีคนเจอในครอบครัวอย่างนี้มันก็หายากด้วยทุกวันนี้ลูกเข้าใจหรือยังเมื่อแรงกายแรงใจศรัทธาหลวงพ่อจรัญก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ใหญ่ก็เช่นเดียวกัน นี่แหละเราก็ไปถูกทางแล้วเดินถูกทางแล้วปฏิบัติต่อไปตามคำสอนของท่าน นี่แหละเป็นสิ่งที่งดงามที่ดีที่สุด ครอบครัวในกี่ครอบครัวพันครอบครัวหมื่นครอบครัวแสนครอบครัวก็หาไม่เจอนะลูกเข้าใจหรือยังน้อยนักที่จะมีคนเจอคนพบเป็นแบบนี้เข้าใจหรือยังแม้เราจะไปพูดที่วงกว้างขวางเขาไม่เห็นกับเราเขาก็จะหัวเราะเราอีกมีจริงด้วยเหรอนี่จำกัดคำพูดจะไปพูดที่ไหนก็อยู่ในทางเดียวกันไหม ถ้าไม่ใช่ทางเดียวกันเราพูดไม่ได้นะลูก เข้าใจไหมอย่างหลวงพ่อเนี่ยเปิดอกไปเลยอยากพูดอะไรพูดได้หมดทุกอย่างที่เราประสบพบการมาต่างๆให้เข้าใจตรงนี้ไปเจอที่ไหนพูดได้เลยเรื่องนี้แต่ต้องดูว่าคนเยอะไหมคนเยอะหรือคนน้อยเรามาด้วยครอบครัวหรือไม่เข้าใจไหม นั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่เหมาะสม คนเยอะเขาไม่เข้าใจกับเราก็จะหาว่าเราบ้าไปซะอีกมันเป็นอย่างนั้นน่ะธรรมะมันก็ต่างกันไปกับคนที่เห็นธรรมกับไม่เห็นธรรมมันต่างกันนะลูก เข้าใจไหมหลาน เข้าใจนะลูกเก่งมากเลยเรานี่ไม่ธรรมดา เอาละรายละเอียดทั้งหมดพ่อขอบันทึกให้พ่อสักเล่มหนึ่งได้ไหม รายละเอียด
รายละเอียดคือพวกหนูอะกำลังทำกันอยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงจนจบอะเจ้าค่ะ
เอามาให้พ่อด้วยก่อนที่พ่อจะต้องเดินทางถึงไหนเอาถึงนั้น
เยอะนะครับ
ไม่เป็นไร
เยอะมากครับ
ไม่เยอะก็ไม่เท่าไหร่
เป็นบันทึกประมาณไหนคะเพราะว่าพวกหนูมีแต่คือเล่าผ่าน อะไรนะ MP3 เป็นไฟล์เสียงอะพอได้เจ้าค่ะแต่ว่าถ้าเป็นการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
มันไม่ได้
ใช่ไม่ได้ค่ะ
เอาเฉพาะตรงที่ท่านมาสอนก่อนแล้วกันเอาสั้นๆสอนธรรม
ท่านที่ การทำ
ที่แนะแนวธรรมในทาน
คือที่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อดำทางสาย หลวงพ่อจรัญเพราะว่า คือท่านบอกว่าท่านมีอยู่สี่ร่างครับ อันนี้ขอเล่านะครับ
เอาได้เลย
ก็คือหนึ่งก็คือเป็นหลวงปู่ใหญ่ถ้าเกิดเป็นหลวงปู่ใหญ่เนี่ยจะลงคำว่านะจ๊ะ
ลูกหลานเอ้ย
ลูกหลานเอ๋ยนะครับ
<laughs>
พอดีเมื่อวานหลวงตา ท่านพูดคำว่านะลูกหลานเอ๋ยก็เลยถาม นะครับคำที่สองก็คือถ้าเกิดเป็นตาทวีเนี่ยจะพูดว่าไอ้ควาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ขออนุญาตนะฮะ
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลย
คำที่สามก็คือถ้าเกิดเป็น หลวงพ่อดำเนี่ยจะพูดคำหยาบหน่อยนึงแล้วก็จะใส่ธรรมะเข้าไป แล้วก็ถ้าเกิดระดับที่สี่ก็คือจะเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร นะครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า3-4สายเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือหลวงพ่อดำจะมาทางสายของพองหนอยุบหนอ นะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ย ท่านก็เลยสอนคำว่ามีพูดอยู่สองประโยคสำคัญนะครับพระเจ้าก็คือบอกว่าหลวงพ่อดำไม่เคยกลัวใคร อันนี้คำที่หนึ่งนะครับอีกคำหนึ่งก็คือพูดว่า รู้หนอเป็นคำประจำตัวกู นะครับก็คือให้รู้หนอบ่อยๆเนื่องจากว่าสอนทางพองหนอยุบหนอฮะ รู้หนอที่ลิ้นปี่ปักจิตที่ลิ้นปี่ ให้รู้ตัวตลอดเวลาว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้สองคำนี้เนี่ยก็เลยไป ค้นหาว่าคำว่ารู้หนอเนี่ยสอนที่ไหนบ้าง ก็เลยไปดูที่วัดมหาธาตุปรากฏว่าไม่มีสอนรู้หนอ แล้วก็ไปดู ที่อื่นที่วัดอื่นๆที่สอนทางพองหนอยุบหนอก็มีคำว่ารู้หนอ แล้วก็เลยรู้ว่าคำว่ารู้หนอเนี่ยเป็นคำที่สำหรับวัดอัมพวันเท่านั้น แล้วซึ่งหลวงพ่อจรัญก็ไปศึกษากับ ไม่รู้ว่าศึกษาที่ไหนก็เลยคิดว่าน่าจะมาจากทางหลวงพ่อดำที่สอนคำว่ารู้หนอเป็นคำประจำตัวกู แล้วก็หลานระดับนี้หลานคนนี้ก็ไม่น่าจะพูดประโยคนี้ได้ ก็เลยทำให้เข้าใจว่าเป็นหลวงพ่อดำ นะครับแล้วก็พอฟังคือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกแต่ฟังว่าธรรมะที่ท่านสอนน่ะดี ก็เลยฟังมาเรื่อยๆแล้วก็มาพิสูจน์กันตรงประโยคนี้ครับ
คนเนี้ยจริงจริงๆอ่ะ ท่านพูดว่าท่านอ่ะวางแผนการเป็นลำดับลำดับไปแล้วตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิดอะค่ะด้วยสายสัมพันธ์ เลือดเนื้อเชื้อไขที่ผูกพันกันมาก่อนที่ท่านอ่ะ
ไม่ต้องพูดเรื่องนี้
ก่อนที่ท่าน
ไม่ต้องพูดเรื่องนี้
อะไรเออไม่ต้องคุยอ่ะอ่าเออ
ไม่ต้องพูดเรื่องนี้
<laughs> ไม่ให้พูด
เอออ่ะหลวงพ่อดำไม่ให้พูดค่ะเอาพูดธรรมะแล้วกันค่ะ
ไม่ให้พูด
เออ
ก็คือว่าท่านก็มา อะไรนะ คือพูดเนี่ยคือ
ไม่ให้พูด
ไปไม่เป็นเลยค่ะตา
เอาเท่าที่พูดได้
เอาเท่าที่พูดได้
เดี๋ยวนะคะ
อันไหนสงวนก็สงวนไว้
ครับผมเสร็จทีนี้เนี่ย สิ่งที่ท่านสอนธรรมะเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าท่านสอนอะไร
เออ
ก็คือเรื่องของการกำหนดให้รู้ตัวตลอดเวลาแล้วก็มีการทดสอบหลายๆอย่างสำหรับผู้ปฏิบัติไม่ให้พูด
เออ
พูดได้
เอาพูดได้
ถ้าลูกพี่เชียร์ลูกพี่พูด
เออ
ครับผมก็คือ ผู้ปฏิบัติบางคนเนี่ยเขา จิตเขาตกหรืออะไรเงี้ยท่านก็จะสอนวิธีการแก้
เออ
ในสภาวะต่างๆนะครับเช่น
เออ
ให้กินไม่ชอบอาหารอย่างนี้
เออ
ใช่ไหมครับไม่ชอบพริกก็ให้กินพริก
เออ
ไม่ชอบจับฉ่ายก็ให้กินจับฉ่ายไปเรื่อยๆและให้กำหนดเอา
เออ เออ
ให้กำหนดอาการเอาว่าสิ่งที่ไม่ชอบ
เออ
ให้รู้ตัวประมาณนี้ครับ
เออ
ครับผม
ก็ใช่แล้วถูกแล้วสิ
ครับ
อย่างเราทุกคนมันไม่ชอบอะไรก็ฝืนตรงนั้นแหละ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ฝืนมันจะข้ามไปได้ยังไง
ครับผม
อืม
เออ
อืม
เหมือนกันทุกคนเราไม่ชอบตรงนั้นก็ฝืนตรงนั้นก็ข้ามไปสิเมื่อไม่ชอบเกิดขึ้นก็ฝืนไปได้โอ้เราไม่ชอบตรงนี้เราก็รู้นี่
ครับ ครับผม
พอไม่ชอบปุ๊บที่เกิดเป็นความชอบเกิดขึ้นพอข้ามไปได้แล้วเนี่ย นั่นความไม่ชอบเป็นยังไงมันก็ไม่ดีที่ไม่ชอบ
ท่านก็
ข้ามไปแล้วมันก็ดีสิอ้าวต่อ
สอนว่าความไม่ชอบก็ต้องกำหนดความชอบก็ต้องกำหนด
เออ
ประมาณนี้
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ถูกแล้วไง
ค่ะแต่ฮะ
มีอะไรหลานพูดหน่อยสิ
เพิ่มเติมไหม เอาหลานพูดหน่อยสิ
เออ
อืม
ไม่มี
มีหน่อยสิ ไหนนะ
รองเท้าต้องใส่นะคะพันสีนะคะ
พันสี่
จะดูหมอหรือออกถนนหนทางญาติโยมก็ยังไม่ติตำหนิหลวงตาเหรือ
ค่ะ เออไม่
ไม่ตำหนินะ เอาไม่ตำหนิหลวงตาก็จะใส่
หลวงพ่อบอกใช่ไหมหลวงพ่อบอกใช่ไหม
หลวงพ่อดำท่านบอก
ไม่ใส่
ให้ใส่ใส่แล้วก็จะหายปกติ นั่นเห็นไหม นี่ อะไรลูก ก็รับปากว่าจะใส่ก็แล้วกันนะ
ครับ
โมทนาสาธุ
จะใส่ออกกรรมฐานในเที่ยวนี้แหละ
สาธุ มีเพิ่มเติมไหม
มีอะไรอีกลูก
ไม่มี
กระชับแล้วกระชับอีกกลัวหลวงตาไม่ใส่สิ
ครับ
ใส่ที่ลูกตั้งอกตั้งใจซื้อมาด้วยตั้งอกตั้งใจอยากจะให้หลวงตาได้หายจากเท้าคิดเท้าแพงด้วย ก็ต้องใส่รับปากแล้วต้องใส่นะลูกแต่ไม่ขาดนั่นแหละใครจะตำหนิติติงก็เรื่องคนอื่นเขา แต่เรามีธรรมอยู่ในใจทำยังไงก็ได้นะลูกที่มันถูกทางเข้าใจไหม นั่นแหละ
ครับผม
มีอะไรอีก
มีอะไรไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีเนาะ
อย่าลืมล่ะบันทึกสั้นๆให้หลวงตาสักเล่มก็ได้นะ
เป็นหนังสือเหรอคะ
เป็นหนังสือเป็นอักษร
โอ้
เออไม่ไม่ค่ะไม่น่าจะทันหนูขอถวายที่วัดได้ไหมคะ
พระ ที่ไหนก็ได้ลูก
เออ
ที่ไหนก็ได้
หลวงพ่อ วัดอยู่ที่ไหนอะคะพอดีว่าหนูต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร ไป ถวายที่สำนักสงฆ์เขาเต่าก็ได้ขอว่าหลวงพ่อจะไปวันไหน สำนักสงฆ์เขาเต่าจังหวัดกาญจนบุรีมันอยู่เขตรอยต่อระหว่างนครปฐมสุพรรณนะลูก มันไม่ไกลหรอก ทางกรุงเทพเขาก็ไปจำศีลภาวนาอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ไกลที่ไหนไม่ไกลถ้าถึงกำแพงแสนถ้าออกจากกำแพงแสนไปก็พระแท่นออกจากพระแท่นไปก็อำเภอพนมทวนแป๊บเดียว ถึงพนมทวนแล้วก็นั่นแหละก็ไม่ไกลออกจากพนมทวนไม่ไกลเลยเพราะยังเดินจาก
อืม
สำนักสงฆ์เข้าต่อมาพนมทวนเลย
ค่ะ
เดินกลับไปเดินกลับมาอยู่นั่นแหละ
อ๋อ เออหลวงพ่อคะเออเวลาหลวงพ่อเดินนะคะคือใช้สติเดินไปด้วย และใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยเวลาหลวงพ่อเดินน่ะหลวงพ่อเดินเหนื่อยไหมคะ
ส่วนมากจะไม่ค่อยเหนื่อย
ก็คือใช้
ตัวนี้แหละ
อืม
อันนี้แหละ
สติ
เอายังไงที่แนะมาลูก
ฮะ
ไม่มีอะไรมีอะไร
มีไหม นี่หลวงพ่อดำชี้แนะมาหน่อยสิ
อืม
มัวปิดอยู่นั่นแหละ แล้วลูกศิษย์จะรู้ได้ยังไงอ่ะ ต้องทำยังไงต่อไปถึงจะถูกเส้นทางที่เดินถูกปฏิบัติถูกชี้แนะมาหน่อยสิ ได้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ มีก็บอกหน่อยสิ
ให้กำหนดเอาเอง อะใช่ไหมเออหลวงพ่อดำท่านบอกว่าให้กำหนดเอาเองเจ้าค่ะ
เอาตามนั้นเราไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ ทีนี้แก้ไขในตัวของตัวเองแต่ทุกหมดทุกอย่างทุกเรื่องแล้วก็ไม่เหมาะเอาแต่ว่าปัญญาของตัวเองจะมีเท่าไหนถ้าเราไม่มีปัญญาบางอย่างเราก็ค่อย ชี้แนะจากผู้อื่นถ้ามีปัญญาก็ทำไปจะช้าจะเร็วมันก็มีปัญญาเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะลูก นี่แหละขอบใจมากๆน้อยที่จะเจออย่างนี้จำไว้ลูก เมื่อมีโอกาสอย่าลืมทำสำนักสงฆ์เขาเต่า จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ หนังสือที่บอกบันทึกเอาบันทึกเฉพาะในการ สอนในการปฏิบัตินะลูก
เจ้าค่ะ
นั่นแหละและจะพ่อจะได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างต่อไปในวันข้างหน้าเข้าใจหรือยัง
เจ้าค่ะ แล้วหลวงพ่อจะคือสำนักนั้นหลวงพ่ออยู่เลยใช่ไหมคะ
อยู่ที่นั่น2 พรรษาแล้วลูก
อยู่ที่นั่น 2 พรรษา
ใช่
2 ปี
2 ปี
แล้วต่อไปอีกญาติโยมไม่ให้ไปไหนก็คอยอยู่ทั้งนู้นแหละ
อ๋อ
ไม่ให้ไปไหนเป็นอันขาดก็ต้องกลับไปที่นู่นอีก หลวงพ่อก็ยังไม่รับปากว่าจะไปหรือไม่ไปแต่ว่าไปแน่จะไปวันไหนยังไม่ทราบ เข้าใจหรือยัง นี่แหละ
โอเค
หลวงพ่อ
สำนักสงฆ์เก่าๆหรอกลูกไม่มีอะไรก็มีแต่ต้นไม้ต้นอะไรอยู่นั่นแหละเอามามีอะไรมาถามมาตอบมา
หลวงพ่อเดินธุดงค์เพราะว่ามาโปรดสัตว์เหรอคะหรือว่า
นี่แหละลูกธุดงค์มา โปรดสัตว์ไปด้วย เที่ยวท่องเที่ยวกรรมฐานภาวนาไปด้วย หาประสบการณ์แต่ละหมู่บ้านแต่ละสถานที่ต่างๆก็โปรดไปด้วยเข้าใจหรือยัง แล้วก็ บำรุงพุทธศาสนาต่อไปศาสนาของเรานี้ต้องบำรุงเอาไว้นะลูก อย่างที่พ่อต้องการมาแค่นั้นนะลูกไม่มีอะไรอย่างอื่นไม่มีอะไรแอบแฝงก็มีอยู่เท่านี้3อย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อมาก็ <coughs> บอกญาติโยมที่แนะแนวทางในการปฏิบัติ ทางพุทธศาสนาก็แนะไปด้วยนั่นแหละคือหลักๆคือทางพุทธศาสนาของเรา ให้ยืดยาวต่อไป ทุกวันนี้อะไรอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเราต้องมา ช้อนเอาไว้สักหน่อยจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่โอกาสและจังหวะลูก ช้อนไว้นิดนึงเผื่อจะได้เศรษฐีสตังค์กันขึ้นมาแต่ละคนแต่ละท่านนะลูกนะ ก็มีเท่านี้ความหวังก็เดินทางต่อก็ปฏิบัติธรรมไปด้วย ค่ำไหนพักนั้นก็อย่างที่ผู้รู้นั่นแหละแล้วก็ประสบการณ์แต่ละหมู่บ้านแต่ละประเพณีพ่อก็ได้รู้ไปด้วย พักตามที่ต่างๆก็รู้ไปด้วยลูกนั่นแหละคือประสบการณ์หาประสบการณ์ เข้าใจไหมที่มานี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแอบแฝงทรัพย์สินเงินทองต่างๆไม่รับไม่เอา ข้าวปลาอาหารก็เช่นเดียวมื้อเดียวก็แล้วเลยจบเลยจะไม่มีข้าวปลาอาหารมาเสริมมาอะไรอีกนะลูก ต่อไปก็เป็นน้ำปานะเท่านั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีลูก เวลาเดียว สายหน่อยเช้าหน่อยแล้วแต่โอกาสและจังหวะ เท่านั้นแหละไม่มีอย่างอื่น ตามรอยครูบาอาจารย์
ครับ
นี่เข้าใจตรงนี้
ค่ะ เจ้าค่ะ
วันหน้าคงจะได้สนทนากันอย่างนั้นนะเสียดายเวลาน้อยเหลือเกิน เดี๋ยวแค่ทั้งวันทักครึ่งวันก็ยังดี ถ้ามามีโอกาสก็มาไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เจอกันที่นู่นกันแล้วกันนะลูกนะ
ครับ
ก็พยายามจะกลับไปก็แล้วกันว่าจะกลับไปแต่เป็นวันไหนยังไม่ทราบลูก
ครับ
เพื่อต่างคนต่างได้สนทนาธรรมกันต่างคนต่างมีคำชี้แนะต่อกันและกันมันก็จะไปได้เร็วขึ้น นะลูกปฏิบัติต่อไป
ครับ
นะจริงทั้งครอบครัวเลยนี่
สาธุ
เอาละ
ครับ
สาธุ
กราบลาเจ้าค่ะ
โชคดีลูกโชคดีเดินทางกลับกรุงเทพไปทั้งหมดเลยเนี่ย เอา
เฉพาะหนูกับแฟนเจ้าค่ะ
แล้วหลานล่ะ
หลานอยู่ที่นี่เจ้าค่ะ
ดีแล้วลูกทำไปนะลูกหลานเอ้ย ทุกท่านทุกคนมาถูกทางแล้วปฏิบัติต่อไป นะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วย บุญภาวาสนามีคงได้พบได้เจอกันอีกนะลูกหลานเอ้ยสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
เจริญเจริญเจริญ
ขออนุญาตถ่ายด้วย
ไม่เป็นไรลูกนะ
ขอถ่าย
เมื่อวานพระที่ให้ก็หลวงพ่อดำบอกให้เอามาให้
เลย นานเห็นไหมมาแล้วนี่
ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
ถ้าหลวงพ่อสัมผัสได้ไหมคะ สัมผัสได้ไหมคะ
ไม่ทราบสิ
ไม่ทราบ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ไม่ทราบสิเอาไว้ปิดความลับกันแล้วกันนะลูก
ค่ะค่ะ
สาธุ สาธุโชคดีมีชัย ปฏิบัติเข้าลูกปฏิบัติเข้า ปฏิบัติเข้า มีคนทำ